ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่
ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะว่าคุณพ่อยกทุกอย่างให้ฉัน ฉันเก็บสำเนาพินัยกรรมนี้ไว้กับตัวเองตลอดเวลา
คุณนี่ช่างไม่รู้อะไรเลยนะคุณลังลอง
เพียงศูนย์นี่คุณทำอะไรอ่ะ
กระดาษแผ่นนี้มันจะมีประโยชน์อะไร ถึงแม้มันจะมีชื่อคุณเป็นผู้รับมรดก แต่ถ้าเกิดว่าผลตรวจ DNA ออกมาคุณไม่ใช่ลูกของคุณลุงรังสี คุณ ก็ไม่ใช่รังรองสุริยาทิต เพราะฉะนั้น พินัยกรรมฉบับนี้มันก็ไม่มีผลอะไร คุณก็จะไม่ได้มรดกอะไรสักชิ้น เสียเวลาจริงๆเลย
เพียงศูนย์ รอก่อนสิเพียงศูนย์เพียงศูนย์เพียงศูนย์อย่าเพิ่งไปนะ คุณต้องช่วยฉันนะฉันไม่เหลือใครแล้ว
ช่วยคุณแล้วผมจะได้อะไร
เอาเป็นว่าถ้าฉันได้มรดกฉันจะแบ่งให้คุณแน่ คุณเอาห้างเดอะซันนี้ไปเลยทั้งห้างก็ได้
กระจอกนะ
แล้วคุณจะเอาอะไร
เอาเป็นว่า คุณโอนสมบัติครึ่งหนึ่งของสุริยาทิตย์ให้ผมดีกว่า
ก็ได้ ฉันตกลง
แบบนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อย
ครับ ขอบคุณครับ จนป่านนี้ตำรวจยังหาตัวคำแปงไม่เจอเลยครับ เราคงหมดหวังแล้วฮะ
โธ่คำแปง ตอนนี้ความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ ก็คือรอผลตรวจ DNA ของคุณรังสี
แต่ถ้ารังรองเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่ลูกคุณพ่อเนี่ย เขาจะรอให้ถึงวันที่ผลตรวจออกมาเหรอครับคุณแม่
นั่นน่ะสิคะฟ้าว่านะคะ ป่านเนี้ยอีนางรังรองมันคงขโมยของในบ้านสุริยาทิตย์แล้วก็หนีไปไหนต่อไหนแล้วค่ะคุณว่าปาน จะว่าไปฟ้าก็ยินดีด้วยนะคะพี่หนึ่งที่ต่อไปนี้เนี่ยเรื่องราวมันจะได้จบลงสักที
แล้วตกลงฉันต้องทำยังไงฉันถึงจะได้สมบัติทุกอย่าง
มันก็ต้องมีปาฏิหาริย์มาช่วยนะสิ
หมายความว่ายังไง
ถ้าเกิดอยู่ๆเจ้าของพินัยกรรมเกิดเสียชีวิตซะก่อนที่ผลตรวจจะออก ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามพินัยกรรมฉบับนี้ แล้วคุณ ก็จะได้สมบัติทั้งหมด
แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อคุณพ่อ
ก็นั่นน่ะสิ มันคงเป็นไปได้ยากนะ ที่อยู่ๆคุณลุงรังสีก็เกิดตายเองในวันสองวัน นอกจากเสียว่า จะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับท่าน ผมถึงได้บอกไง ว่ามันต้องมีปาฏิหาริย์มาช่วย
อะไรของเองเนี่ยหืม
ป้า
อะไรอะไร
รู้หรือยังอะว่าคุณผู้ชายกับคุณลังลองอะกลับมาจากตรวจดีเอ็นเอแล้วนะป้า
อ่ะ โอ้โหรู้แล้วทำไมเนี่ย
อุ้ยแล้วมันยังไงกันนะป้าโดนเจาะเลือดตรวจ DNA ขนาดนี้นะ
อ่า อ่า
คุณลังลองยังกล้ากลับมาที่บ้านหลังนี้อีกอะ
อ่ะ
เฮ้ยหรือว่า คุณลังลองจะเป็นลูกที่แท้จริงของคุณผู้ชายเหมือนอย่างที่อีนางติ้งมันพูดน่ะ
อืม อืม ไม่มีทาง ไม่มีทางยังไงยังไงคุณรังรองต้องไม่ใช่ลูกคุณรังสีแน่ และแกรู้ไหมคุณผู้ชายเริ่มสงสัยแล้วนะไม่อย่างนั้นน่ะจะไม่จับคุณรังรองไปตรวจเลือดหรอก
โถูป้าแต่ฉันก็เห็นคุณผู้ชายเนี่ยนะทำตัวปกติไม่เห็นมีท่าทีอะไรกับคุณลังลองเลยอะ
โอ้ยก็อีกตั้งหลายวันกว่าผลเลือดจะออกเนี่ย คุณผู้ชายน่ะท่านฉลาดมากนะท่านไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นหรอก แกเชื่อป้าสิ งานเนี่ย คุณรังรองเนี่ย ไม่รอดแน่
คุณรังสีต้องหมั่นทานยาที่หมอสั่งนะครับ ช่วงเนี้ยหัวใจคุณค่อนข้างอ่อนแอ พยายามอย่าให้หัวใจทำงานหนัก อย่าให้ตัวเองตื่นเต้นหรือตกใจจนเกินไป มันจะเป็นอันตรายนะครับ
คุณพ่อเป็นอะไรเหรอคะ
เปล่าหรอกลูก คุณหมอยศก็แค่มาตรวจอาการพ่อตามที่นัดหมายกันไว้
แต่เมื่อกี้หนูได้ยินคุณหมอบอกว่าหัวใจของคุณพ่ออ่อนแอนะคะ คุณพ่อต้องการการดูแลเป็นพิเศษ คุณพ่อให้หนูดูแลคุณพ่อทั้งเรื่องยาเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็
ไม่ต้องหรอก ให้ป้าเนื่องเขาจัดการเถอะก็ทำมาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้นะคะคุณพ่อ คุณหมอบอกว่าคุณพ่อต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะ
ฉันนี่แหละจะดูแลคุณผู้ชายเป็นพิเศษเองค่ะ และก็รับรองว่าจะไม่ให้คลาดสายตาทีเดียว ไม่มีใครหรืออะไรที่จะทำร้ายคุณผู้ชายได้ค่ะ คุณปานขา คุณผู้ชายเนี่ยเริ่มสงสัยในตัวคุณรังรองแล้วนะคะ ถึงก็เอ่ยปากให้ป้าเนี่ยจัดการเรื่องอาหารและยาให้โดยไม่ให้คุณรังรองเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยค่ะ
งั้นเหรอ แต่ก็น่าแปลกนะ ในเมื่อความจริงจะเปิดเผยในอีก2 วันนี้แล้วทำไมลังรองมันไม่คิดหนี ฉันว่ามันต้องมีแผนอะไรอยู่แน่ๆเลย ป้าเนื่องจับตาดูให้ดีนะ และฝากดูคุณรังสีด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณปาน เพราะป้าเป็นคนเดียวที่จัดยาและอาหารให้คุณผู้ชาย วางใจได้ค่ะ
จ้ะ
โรงพยาบาลเขาโทรมาหาคุณพ่อแล้วนะ เขาบอกว่ามะรืนนี้เนี่ยนัดคุณพ่อไปรับผลตรวจ DNA ได้เลย ฉันเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะ ฉันจะทำยังไงอะ
คุณใจเย็นๆสิครับ ที่ผมนัดคุณออกมาเนี่ยผมจะบอกว่าผมมีวิธีแล้วนะ
วิธีอะไร
คนเป็นโรคหัวใจก็ต้องห้ามให้หัวใจทำงานหนักเกินไป ทีนี้เราก็แค่ทำให้หัวใจของคุณลุงรังสี เต้นแบบไม่เป็นสุขก็เท่านั้นเอง
หมายความว่าคุณจะให้ฉันหาเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณพ่อตกใจใช่ไหม
ผมนึกแล้วว่าคุณต้องคิดได้แค่นี้ คุณฟังดีๆนะ นี่เป็นยาที่คุณลุงรังสีใช้เป็นประจำ ส่วนนี่ เป็นยากระตุ้นหัวใจ คุณเอาไปผสมรวมกัน และให้คุณลุงรังสีกิน เท่านั้น หัวใจตาแก่นั่น ก็เต้นไม่เป็นสุขแล้ว
แล้วถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย หมอเขาจะตรวจเจอไหม
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะว่ายาเนี่ย มันเป็นยาประเภทเดียวกับที่คุณลุงรังสีใช้เป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแค่คุณเอายากระตุ้นหัวใจ ไปบดใส่ในแคปซูลที่คุณลุงรังสีกิน เท่านั้น ก็ไม่มีใครจับได้เลย
คุยอะไรกัน มันต้องมีแผนชั่วแน่เลย
ฉันหวังว่าไอ้แผนนี้มันคงจะเนียนพอ เพราะถ้าฉันโดนจับข้อหาฆาตกรรมแล้วก็ คุณก็จะไม่ได้สมบัติครึ่งหนึ่งของสุริยาทิตย์ด้วย
งานนี้ มันเนียนไม่เนียน ขึ้นอยู่กับคุณ รัง
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่